เฮ้ยอย่า กวนตีน เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำพี่เหรอจ๊ะ อืมทำพี่เหรอจ๊ะ
คนน้อยเขาจะทำนานเหรอ
เอ้าก็ไม่รู้เลยวันนี้คนน้อยปกติคนยากเยอะ
ก็เขาโทรมาบอกว่าปิดร้านค่ะ
คีโมไอเวทปิดห้าทุ่มเอ้ยกี่โมงละ ลืมลืมไป เข้าไปค่ะ ไปไปเข้าไปเปิดตู้ เดี๋ยว นั่งไหนดีแคะ เออไปนั่งข้างในปะ เฮ้ยทำไมมันอ้วนๆ อันนี้บอกไปกัน
เออก็ได้นะ
จริงเหรอ เดี๋ยวจะนั่งนู่น
ไปตรงนี้ก็ได้ นั่งใต้แอร์เหรอ
นี่นั่ง นั่งก็ได้เอาแล้วแต่เลย แล้วแต่จะอยู่เลยครับ ใช้กล้อง เฮ้ยเชียร์แล้วสว่างเลย
สัญญาณ สัญญาณไม่มี
เอาอะไรครับ สัญญาณเน็ตไม่มี หรือสัญญาณใจมีปัญหา
มา ส่องหน้าตัวเอง เออทำไม
ไม่ลืมลืมลืมมีคนมองมีคนมอง
ชอบกวนเหรอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เฮ้ยแกทำอะไรดีอ่ะอันนี้ก็น่ากิน
หมา มันคือว่าอะไรเหรอเรื่องผัดไม่เอาอ่ะเรียน
ชาไทยกับใบเตยแต่เขาไม่ชอบกินแบบเรียน
อืม
เฮ้ยอยากกินบิงซูกับ
ขนลุกเลยทีเดียว
ชาแม ไม่ชอบอ่ะ
ก็ชอบอยู่แต่มันเห็นของ หวานเยอะ
มันอะไรนะ
เห็นของหวานเยอะ
อันนี้ก็น่ากิน
ลองดูเรื่อยๆดิ
เปิดดูดิ
เปิดดู
เปิดเลย
ลืมลืม
เดี๋ยวโดน เนี่ย
อะไรอะไรได้ แมงโก้ แมงโก้คืออะไรน้ำหวานแมงโก้เอ้ยน้ำหวานแมงโก้มัน คืออะไร
ไอติมแล้วก็มีข้าวเหนียว
เอาเหรอ ยังไม่เอาอ๋อไอติมไอ้นี่นี่ไอติมไอติม
แต่เขาว่าขนมปังปิ้งอะน่ากินยังไงก็ไม่รู้
เครปก็น่ากินอ่ะ หลายอย่างเลย
เออ
คิดว่าถ้าสั่งมาเยอะก็สั่งมา
ไม่หน่อยแต่
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
เออ
ไออ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เรื่องอะไรอ่ะก็มากินกัน
ก็ใช่ไงก็เลือกมาเอาอะไร
ถามว่า เขาเลือกขนมอะไร อะไร
คืออะไรคนลุกเลยเออเอามาน่ากินอยู่ชอบ
แล้วเธอก็เลือกอะไร
กินอะไรดีวะเธอ อันนี้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะฟูจิ จีนมอันนี้อะไรอะปัง
ใช่
ปังเย็นนมสดโอ้ยอะไรอะ แต่อันนี้ก็น่ากินนะเฮ้ยนมจากอะไรคะมัน
ไม่เหม็นหอม
เธอเรื่อง หันข้างนี้ หันข้าง น่ารัก น่ารัก เราเรียนกันออกไปแล้ว พี่ออนขำอะไรนี่ต้องเหมือนอยู่กันสองคนอ่ะอึนมาก ลืมไปว่าบิโก้อยู่เฮ้ยเธอเอาอะไรคะสรุป
ก็เขาบอกแล้วว่าเขาเลือกอันนี้เนี่ยสองสี
เออ โอเค
ก็เลยสั่งเริ่มกินด้วยกัน
เอาอะไรดีเธอว่าอะไรน่ากิน
ก็
กินตัวเอ้ย
ความเย็นก็น่ากินนะ
แต่คือมันมีแต่ไส้เนี่ยไม่มีมังมังมังอะไรวะ
แมงโก้
เออนี่แหละ เคฟก็น่ากินเนาะเคฟก็น่ากินปังเย็นก็น่ากิน
อ้วน ไม่อ้วน
เหลือว่าจะเอาเคฟมาด้วย จะกินหมดตาที่หมดก็ถามมากินไม่หมดก็
กินสองอย่างก็พอแล้วกินไม่หมดหรอกนี่ก็
โอเค อันนี้กับอันนี้โอเค
อยากกินไหนมากกว่ากัน
เข้าได้หมด แล้วแต่เลย
นี้
งั้นเอานี้ก็ได้เอาอันนี้รสนี้เนาะ
ใช่
เอออันนี้ก็ได้รสนี้ เอาไม่มีใครมาเก็บเลยมาเอาอันนี้เลย มาเก็บ
ตามใจส้มๆเลย
เออกินอันนี้ก็พอแล้วอันนี้ก็พอแล้ว
เออ เธอไม่ปวด
ดูว่าบอกว่าลงตุ๊ด ไม่เอา
นาง
หอมจัง